ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ พาทุกคนมาเที่ยว พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ ที่จังหวัดภูเก็ต นี่ครับ มาดูเครื่องจักรกลเก่าๆกัน
But it's nice to see, or
Yes.
yeah.
ตัวนี้ก็คล้ายกับที่อาบน้ำมากครับ ท่อ ท่อพักเก็บเสียงเครื่องจักรใหญ่ separator เครื่องแยกแร่ด้วยไฟฟ้า separator ใช้กับไฟฟ้าแรงสูงเพื่อแยกแร่ออกแต่ละชนิดครับ ตัวนี้ชุดนี้ก็คืออุปกรณ์เครื่องจักร เครื่องปั๊มสูบน้ำส่วนประกอบใช้ในการคัดเพลาต่อเพลาให้หมุน ปั๊มสูบน้ำสูบน้ำขนาด แปด นิ้วครับตัวนี้ เขาเรียกว่ากระเพาะหมู ตัวนี้ก็ เครื่อง International ครับ สูบน้ำ ยี่ห้อลิสเตอร์ เครื่องยนต์สูบน้ำดีเซล เครื่องจักรดีเซล Blackstone ครับ ไว้สูบน้ำตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัว นี่ครับ เครื่องสูบน้ำ นี่ใหญ่มากครับ นี่คือกระทะเหล็กใหญ่มากครับ โคตรใหญ่เลยครับ เห็นไหมครับ นี่ วากว่าๆครับ ใหญ่มาก ครับ ตัวนี้ก็คือเครื่องสูบน้ำ แบบสูบนอนครับ สูบนอน ไว้สูบน้ำ ตัวนี้คือ มูเล่ประกอบติดเพลาข้อเสือของเครื่องยนต์ ตัวนี้เป็นเสื้อ เสื้อเครื่องยนต์ สูบนอน สองตัวคู่แฝดครับ สองสูบตัวนี้ ตัวนี้มูเล่ใหญ่ครับ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ ดูครับขนาดเพื่อนผม ตัวเล็กไปเลยครับ โห มูเล่ใหญ่ครับ หัวฉีดน้ำครับ หัวฉีดน้ำอยู่ใกล้กับมูเล่ มูเล่ เครื่องมือโบราณทั้งนั้นครับ ที่พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ Mining Museum ครับ เป็นครก คล้ายๆครกสีข้าวครับ น่าจะไว้บด อะไรสักอย่าง มีอยู่สองสามตัวครับ นี่ yes มีไหด้วยครับ ไห ไหทองคำ ว้าว ยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่ครับหมุนให้ดูเลยครับ อ๋อวันนี้แดดดีครับ อากาศดีมากวันนี้ พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ ที่ภูเก็ตครับ อากาศดี อากาศดี มีแดด สวยงาม สวยครับ สวย ร้อนหน่อยหนึ่ง ก็โอเคครับ นี่คือพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ จังหวัดภูเก็ต เชิญมาเที่ยวกันได้นะครับ บรรยากาศสวยงาม นี่เพื่อนผมมาจากเยอรมันครับ นี่ครับคือคุณสเตฟาน from เยอรมัน สวยครับ
Hello, hello.
เอ่อ
Have a nice day.
welcome ครับ welcome to Phuket again.
See good friends and have a nice day together.
เอ่ อ how are you คุณสเตฟาน
Today I'm very fine. Um, I'm looking forward to go to the mining museum and uh, let's see what we can find.
โอ เค โอเคครับ welcome ครับ ไปเที่ยวกันต่อ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในครับ มีอะไรบ้าง คุณครูพานักเรียนมาเที่ยวนะครับวันนี้ <laughs> แร่ดีบุกก้อนใหญ่นะครับ สองแถวบ้านเรา จะไปเยอรมันแล้วครับ สวยมาก อีในนี้มีแต่ของเก่าครับ ของโบราณครับ ของโบราณ เครื่องพิมพ์ดีด คุณดูเซฟสิครับ เซฟกับคน เอ่อ ตู้เซฟ ถ้าคุณสเตฟานเข้าไปอยู่ข้างใน อยู่ได้สบายครับ ลูกใหญ่มาก ใช้ได้หรือเปล่า กระดูกไดโนเสาร์ชนิดกินพืช อันนี้ก็คือฟันกรามของช้างนะครับ ดาบโบราณร้อยปีนะครับ เหมือนเราอยู่บนจักรวาลเลยครับ มีดาวพุธดาวศุกร์ นี่ครับดาวอังคาร ดาวเสาร์ อันนี้คือโลกของเรา ครับ ห้อง เหมือนเราอยู่ บนโลกเราจะเข้าไปในโลกครับ ในโลกไปดูกันว่าในโลกนี้มีอะไร เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้ว ดูธาตุ ไหนธาตุครับ หลุมแร่ธาตุ ครับบนเปลือกโลกเรามีอะไร อู้ อู้ เสียงอะไรตกใจหมด โดนเลยครับดอกหนึ่ง คนจริงหรือเปล่าครับเนี่ย มนุษย์โบราณครับ ห้องปฐพีเหมืองแร่ นี่คือการขุดแร่สมัยโบราณ นี่คือร่อนแร่ครับ Yes นี่นะครับคือแร่ที่ร่อนมาเมื่อตะกี้ เปิดลับแหล่ม่านฟ้า เกาะพญามังกร นี่ครับเรือพญามังกร เข้าไปในเรือเลยครับ อ่ายังนอนอยู่ครับ หุ่นขี้ผึ้งเหมือนจริงมากครับ อ้าวร้านขนมจีนครับ เรามาเจอร้านขนมจีนแล้วครับ นี่ มีน้ำแกงอะไรมั่งวันนี้ โอ้ดูครับ อ้าวมันหมดแล้ว หมดแล้ว คุณเตฟานไม่ได้กินแล้วครับวันนี้ขนมจีน หมดแล้ว น้ำแกงหมดเหลือแต่เส้นครับ ไข่ต้ม <laughs> ไข่ต้ม ไข่ต้มไข่ต้ม นี่คุณเตฟานสั่งขนมจีน มากินแล้ว
Oh crap. Sorry.
Sorry เอ้มีร้านขนมจีนด้วยครับด้านใน มีเส้นแต่ว่าน้ำแกงหมดครับ เห็นไหมน้ำแกงหมด
ใครเคยเห็นยกมือให้ครูหน่อย บ้านมีเหรอคะ อ่า มีไม่มีใหญ่เลย โอเคต่อไปจะเป็นอะไร อ่านี่จะเป็น
เรามานั่งร้านกาแฟครับ
ปัจจุบันจะเป็นเซเว่นใช่ไหมคะแต่ตอนนี้อดีตก็จะเป็นยังไงมาดูซิ แล้วใครเห็นศีรษะไหม
เรามีนักเรียนมาเที่ยวด้วยวันนี้
เออคล้ายไหมคล้ายไหมแต่ไม่เหมือนนะแต่ไม่เหมือนนะ ไหนใครจะถ่ายรูปอีกลูกไปครูกับครูนินนี่แล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้อีกมา
Still working?
ฮัลโหล ฮัลโหล ที่นี่ที่ไหน หมากระทืบโรงมีไหมครับหมากระทืบโรง โอ้โห One, two, three. How many? Stefan,
How many?
how many? One hundred baht.
Uh, two hundred forty and eight.
Ah, okay. I cannot money.
Easy.
<laughs> You see?
Grandpa.
อ้าวคุณยาย สวัสดีครับคุณยาย อดีตทำไม้กวาด ปลดปล่อยความทุกข์ให้มันสิ้นไป นี่คือโรงครัว โรงครัวสมัยโบราณครับ
สะพานสารสินนะคะ ไม่มีสะพานข้ามนะคะ จะเป็นแพนะคะ เป็นเรือแพนะคะ ได้นะคะ จะเป็นภาพภูเก็ตสมัยก่อน ก็จะเป็นภาพแต่งงานนะคะ
เป็นห้องสมุดโบราณ ห้องสมุดเก่า Yes. เราพามาเดินอุโมงค์ต้นไม้นะ แกบอกว่าไม่เคยเห็น ไม่เคยมา แกไม่เคยพามาใช่ไหม นี่อุโมงค์ต้นไม้ ป่าโกงกาง ก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วก็พามานี่แหละ มานั่งคอยใครก็ไม่รู้ ผู้ชายคนนี้มานั่งคอยใครก็ไม่รู้ สะพานหิน ที่สะพานหินนะครับ สวยงามครับ โอ้ย เปลือกหอยเยอะมาก ดูด สวยงาม สะพานหินครับ Eat Eat เลยคุณติฟัน Eating ซี อี โอ มาดูงาน คืนนี้ไม่รู้จะ โอเคไหม นี่ครับมาดูงาน
Living monument. Living monument.
Thank you for the
Because no no uh, poster.
Yes, no sign, no way, nothing.
Do you want to visit inside?
It's okay. It's okay. But for sure I make also a picture, no? After I know. But this, this yes. But like <laughs> then I ask what symbol has uh, the the way here they are through, no? And they said, oh no no no. <laughs> I think it's only because of the water.